สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ที่จันทร์ทิพย์ฟาร์มนะคะ อยู่ที่คอกงัวแม่พันธุ์นะคะ มื้อนี้กะ พี่อ้วนเพิ่นกะวันหยุด พี่อ้วนเพิ่นก็ได้มาขุดขี้ฝุ่นนะคะ
โอ้โหชีวิต
ช่วงนี้มันแปลกๆนะคะ มันแปลกๆ เป็นหยังก็บ่ฮู้ตื่นเช้าก็ตื่นเช้าดีอยู่
นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่ บ่ได้ไปไสนะครับอยู่ไสกักตัวอยู่บ้านเนาะพี่น้องที่ว่าเป็นเสาร์วันเสาร์บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบิ่งทั้ง นอกเบิ่งล่ะ เบิ่งของงัวเฮาเบิ่งบรรยากาศดีบ่
กลุ่มๆ เย็นแน่มื้อนี้
บรรยากาศดีบ่ฮ้อนนะครับก็เลยอาศัยว่าตักขี้งัวนะครับไปใส่หน้านะครับอยู่บ้านเจ้าของ
อืมพี่อ้วนนะคะพี่อ้วนตาขี้งัวมันมัน อืม
มันจะได้เมียตักอยู่
เธอเฮ็ดหยังขุดเหรอ
เปลี่ยนกัน
โอ้ เราเป็นไข้เราบ่ใกล้
ที่พ่อให้ได้ไหมว่านาโคตร
บ่ใกล้ดอก
ฮะ เพิ่นโทรศัพท์หาใครบ่ล่ะ
เติมให้เพิ่นแหน่สิบบาท
เติมเงินให้อีก
เติมให้อาทิตย์ละร้อยนี่บ่เคยพอเลยเติมเงิน
ไปใส่รายเดือนไปให้เพิ่นหน่อยใส่รายเดือน
อู้ยเพิ่นเพิ่นโทรหลายจริงๆ โอ้อาสิเอาไป เอาไป อั่น ลงไสล่ะ
ลงไหนคือ
อื้อ
เอาฮะ
อื้อ
อ้วนก็ตัวเนาะถ่ายหยังน้องอ้วนน้องถ่ายหยังอ้วน
ถ่ายรถเข็นนี่ไง มา มาขุดเร็วๆ โอ้โอ้
<laughs> เออไป
เออ มันก็แป้นอยู่ตัวละมันบ่ได้ขุดโดนตัวหาซวยกันเนาะ
เนี่ย
บ่
กระป๋องตัวกระหอกเฮ็ดดิน
เอาเธอครูบอกจงมาหยังเปล่า
กับรอตักเนาะ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ เป็นไข้เป็นไข้อย่ามาใกล้
อีหยังของมึง
ขุดไปขุดไป มื้อนี้สิไปไส
อยู่เฮือนติสิไปใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเนาะ
เออ วันหยุดเนาะ วันหยุดต้องทำเวียก ตรงนี้ต้องขยันนิดนึงซ้อมไว้
โอ้ปวดท้อง
นั่น เอา
พุ่งออกนี่เป็นเรียน
สัมภาษณ์เบิ่งว่า อยากได้งัวจักโต
ตอนนี้นะครับสถานการณ์งัวก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงส่ำกับคน คนก็เป็นโควิดเนาะพี่น้อง งัวก็เป็นโรค lumpy skin ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลากหลายพื้นที่ซึ่งณบริเวณสถานีอ่าบริเวณหมู่บ้านที่ อยู่นี่มีหรือยังแหม่ยังเนาะ หรือมีแล้วบ่ ทราบทราบข่าวว่ามีแล้วนะครับแต่ว่าบริเวณฟาร์มของเฮานี่คอกของเฮานี่ยังบ่ทันมีนะครับพี่น้องก็ถือว่าจะได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ ผู้เลี้ยง งัวทุกท่านนะครับให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้นะครับไปให้ได้นะครับแล้วก็มนุษย์เฮาหรือคนเฮาทุกอย่างครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้นะครับช่วยให้กำลังใจนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับให้ทุกท่านครับ ครับ
ไปขุดครับขุดครับขุด
หึงงัวเป็นยังไงนวล
นอนดินะ อืมหนาแห้งมีแต่เพื่องไงมันก็เลยขุดยาก
มันเบิดแล้วสุดตอนเราพอแล้วแล้วเรากลขึ้นรถเบิ่ง
บ่เบิดสองรถ สี่รถ
เอาเธอปิกอัพเธอมาถอยอ่ะ
เอาบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ
พอพี่ได้เดี๋ยวที่สิหายให้
เข้มบ่ได้อีกมันกัดมันผุ
ให้หน่อยค่ะ
ขาดอยู่หน้า
พอสองสองรถตินี่หนึ่งรถ
ก็นั่นเอง
นี่ดิขุดได้อีกแล้วนี่
โอ้ยจะเป็นสิได้หลายส่ำใดโธ่
มันมีคนซื้อพุ่นบ่
อืม ค่าคนมันแพง ซื้อปูนพันหนึ่งค่าคนสองพัน
อืม
เป็นซั่นบ่
เออ คาดว่าพี่อ้วนนะคะคาดว่าไก่สิได้กินดองหรอบ่
เอาเงินมาติล่ะ ยืมเงินน้องอ้วนอยู่ให้น้องอ้วนขายงัว
คือสิว่าโดนดอกนอกกะว่าก็เริ่มเฒ่าก็มอไปแล้วใกล้เลขสามแล้วนะคะ
ก็มึงขายงัวยามใดก็ยามนั้นแหล้วเนาะ
โดนอยู่มันขายงัวบ่ได้
ยี่ใกล้เลขสามในเฮาผมยี่สิบห้าปีนะ
เอ้าบ่หน้าตาว่าแม่นลูกสอง
ไปยี่ห้าปี
พ่วงยี่สิบห้าปีครับพี่น้อง
พอลูกท้องใดกับบักเสียงก็เยอะ
แต่ว่าผู้อ้วนซื่อ
เอาฉี่แจ้งค่ะแรงขายนะคะพี่อ้วนของเฮาอายุยี่สิบห้าปีเกิดพศสามสิบแปดนะคะ
ยี่สิบห้าปีสิเข้ายี่สิบหกหั่นล่ะฮึแต่ว่าก็ปีนี้ก็ยี่สิบหกกันละแต่ว่าก็
เออ เดือนหน้านะคะวันเกิดพี่อ้วนนะคะใครมีของขวัญอะไรให้พี่อ้วนไหม คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
บ่ บ่ต้องการหยังดอกครับต้องการแต่กำลังใจเพราะว่าผมเองก็สิไปอาสารับสมัครรับใช้พี่น้องเรา
อืม
นะครับอยู่แล้วในการบริหารท้องถิ่นหรือว่าสังคมเรานะครับก็ขอแต่กำลังใจจากพี่จากน้องเราทุกคนนะครับ
ตอนนี้
วิสัยทัศน์หรือว่านโยบายนะครับในการที่จะพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของเรานะครับก็มีหลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นวิสัยทัศน์ด้านการเกษตรวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนา ถนนหนทางวิสัยทัศน์ด้านการสาธารณสุขหรือวิสัยทัศน์ในการที่บริหารท้องถิ่นบริหารยังไงให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ นะครับฝากพี่ฝากน้องครับเป็นกำลังใจให้ผมเชื่อในมั่นในศักยภาพของผมเองว่าสิสามารถที่จะบริหารท้องถิ่นเราได้
หน่อยไม่อยากได้พ่อย
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อีกสี่สิบปีนะคะอีกสี่สิบปีนะคะ
รอเพราะรอท่านนายกรอคณะรัฐมนตรีเพิ่นมีมติให้เลือกผู้บริหารท้องถิ่นพู้นครับจั่งสิมีโอกาสไป
รอเลือกเลย
ขอโอกาสจากพี่จากน้องเรานะครับว่าสิมาให้โอกาส ลูกหลานนะครับชาวบ้าน ปราสาทของเราบ่ที่จะบริหารท้องถิ่นของเรานะครับ
อืม
อืม
คาดว่าอันนี้น่าจะครบ
เอาเว้านะเว้าเว้านโยบายบ่นโยบาย
บอ
เอานโยบายหนึ่งก็ได้
ไว้ถ้าคลิปหน้านโยบายคลิปหน้าเดี๋ยวจะอาทีมให้เต็มๆเลยนะ
เอาเอาหนึ่งนโยบายก่อนสิเป็นนโยบายเด็ดก็ได้
เอานโยบายนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาให้พี่อ้วนแถลงนโยบายของเพิ่นนะคะอีกสี่สิบปีข้างหน้าเพิ่นจะมีนโยบายอีกอย่างนะคะคลิปหน้ามาเจอกันนะคะเพราะว่าคลิปนี้ให้มาคุยขี้งัวกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาให้ชัดเจนแล้วมาถ่ายอีกรอบนะคะรอติดตามชมคลิปหน้านะคะนโยบายนายกแก้วของเรานะคะ
บ่แม่นก็คือมันเป็นการเป็นนโยบายในการบริหารท้องถิ่นนะครับซึ่งผมเองนะครับให้ความสนใจ ย้ำนะครับว่าให้ความสนใจในการที่จะอาสาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นแต่ว่าสิลงหรือบ่ลงก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้
ฝันไปก่อน
เน้นย้ำว่าให้ความสนใจนะครับ ในการที่จะเป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรืออบตของเรานั่นแหละครับ พี่น้องเฮาครับผม
อืม ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้องอีกสี่สิบปีข้างหน้านะคะ ถ้าเลือกซอยเพิ่นแหน่
ผู้ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ
เป็นนายก
ต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมีวิสัยทัศน์ในการที่จะพัฒนาชุมชนเฮาจั่งใดผมฮักบ้านผมจั่งใดผมก็ฮักตำบลผมจั่งซั้นผมฮักบ้านผมใดผมฮักประเทศชาติบ้านเมืองจั่งซั้นนะครับ ผมถึงมีความฝันนะครับแม้ความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะเป็นแค่เพียงความฝันแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับว่าที่จะอาสารับใช้พี่น้องเฮานะครับ ซึ่งตำบลที่ผมอยู่ก็คือตำบลโพนยางนะครับ มีทั้งหมดสิบสองหมู่บ้าน
อืม
นะครับ มีเซเว่นหนึ่งที่ตลาดสดหนึ่งแห่งซึ่งเป็นของเอกชนนะครับ ตลาดสดนี่เป็นของเอกชนนะครับ ซึ่งถามว่าผมนี่เล็งเห็นอย่างผมอยากให้ตักขี้บ่คลิปนี้มันคลิปตักขี้เนาะพี่น้องชื่อว่าพ่อเพิ่นก็ไปเทหน้านะครับซึ่งผมก็เป็นคนตักขี้ในคอกงัว
อืม คลิปหน้า
นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับสิพามาสรุปนโยบายนะครับสิพาไปบอกนโยบายนะครับ ซึ่งผมได้ตั้งชื่อทีมงานของผมคือผลยางคุณธรรมนะครับผลยางคุณธรรมเชิดชูคุณธรรมรับใช้ประชาชนคลิปนี้ก็คือการตักขี้งัวนะครับขี้งัวไปใส่ธงใส่ถานะครับ พี่น้องนะครับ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 
ครับบ่รวมเลยครับมาก
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
นะ
<laughs> นายกแก้ว
ครับ ครับบ่รวม
นายกแก้วก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดให้กำลังใจฟานผ่านช่อง
ครับ
ขับตอนถ่าย
ครับบ่รวมเลยครับ
ผ่านช่อง YouTube นะครับ จันทิฟาร์มนะครับเดี๋ยวที่เพจนะครับ จันทิฟาร์มนะครับ แล้วก็พี่น้อง